ครับ
ครับ
ชื่อ
พงษ์ศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
126ครับ
มาสอบเกินไป
จุดสองครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
ก็4 โล
4 โลนะปกติเลยเราซ้อมอยู่ที่ไหน
กว่า ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
เก็บตัวมากี่วันครับรวมๆแล้ว
4 อาทิตย์
นะวันนี้เราต้องเจอกับ ทวนทองเคยเจอเขาไหม
ทวนทองครับ ไม่ครับ
ไม่เคยเจอดูเทปดูฟอร์มมาแล้วเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็มีลูกบูดุดันครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอบู๊แบบนี้เหมือนกัน
ก็ดักทางครับ
ก็เอาดักบวกดักแรกเนาะ
ครับ
แล้วน้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
ก็4 โลกว่าครับ
ตึงไหม
ก็พอดีครับ
ล่าสุดเราไปชกไหนมา
วันครับ
ไปแพ้ใครมานะ
โชคปรีชา
โชคปีชานะไปพลาดนิดเดียวเอง
ครับ
วันนี้มาแก้ตัวเนาะแล้วล่าสุด5 ยกที่เจอใครไว้
ศักดิ์เล็กครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ก็มาเอาคืน5 ยกใหม่เนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
26ครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
ไปปล่อยกี่โลแล้วเรา
62ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ต่อยวัดเตะขาครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง100
63 ครับ
เราชกมวยรวมๆเท่าไหร่แล้วเนี่ย
100 กว่าแล้ว
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ครับก็ฝากพี่น้องชาวโคราชทั่วประเทศช่วยเชียร์ด้วย
ครับผมขอบคุณครับน้ำตัวหน่อยครับ
ผมทวนทอง
ครับ
สวัสดีครับผม
ทวนทอง
ทวนทอง POK PVC หรือว่าปอเพชรไข่แก้ว
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
127ครับ
เมื่อกี้มาชั่งครั้งแรกเลยเป็นไง
พอดีครับ
พอดีเลยน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลเนี่ย
ประมาณ3 โลครึ่ง4
3 โลครึ่งเกือบ4 โลนะเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ปอเพชรไข่แก้ว
ตอนนี้กวนไปซ้อมมีใครอยู่ที่นี่บ้างเนี่ย
มียอดมงคล
ครับ
ฟ้าประธานแล้วก็ศิลาเพชรนพชัย
นะ ก็เริ่มกลับมาซ้อมกลับมาทำร่างกายกันแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็มีพวกชกประจำอยู่ด้วยเก็บตัวมากี่วันเนี่ยไฟนี้
ใช่ เกือบเดือนแล้วครับ
เกือบเดือนได้นะ
ก็ตั้งแต่ต่อยเสร็จ กับพี่สี่จ่า
ครับ สีจ่าที่ไหน
ต่อยกันที่สมุยครับ
อ๋อคือไปชกรายการหลายรายการ
ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
ก็เป็นรายการธรรมดาเนี่ยแหละใช่ไหม
ที่สมุยวันเสาร์
อ๋อไปออกทีวีใช่ไหม
ครับ
อ๋อที่ชกช่วงค่ำใช่ไหม
ครับ
ก็ไปชกที่ใต้มาได้ทำหนักไหม
ทำครับ
ทำนะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ไป 130ครับ
โอ้ยก็ไปปล่อยใหญ่เลยแต่วันนี้127ก็ผ่านแล้ว
ครับ ครับ
ก็ถือว่าบีบเยอะไหมน้ำหนักนี้
ยังก็น่าจะ
ก็กำลังดีอะ
พอดีครับไม่ได้มาก
เราชกกลางวันด้วยเราไม่ได้ชกกลางวันนานหรือยังเนี่ย
ก็มีไฟที่เพิ่งต่อยไฟแรกก็เทวดาเล็กครับ
กับเทวดาเล็กนะวันนั้นเป็นไง
ก็ได้ชนะคะแนน
ชนะคะแนนเข้ามาวันนั้นเอาอยู่เลยที่บอกฝีมือดีๆ
ครับ
เราเอาเก๋าอยู่เลยเหรอ
ครับ
แล้ววันนี้ต้องเจอกับ
พงษ์ศิริครับ
เคยเจอเขาไหมเนี่ย
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาแล้วเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ครับ ก็มีอาวุธฝีมือนะครับ
มีฝีมือ มีบู๊เหมือนกัน วันนี้วางเกมวางแผนไงดี เจอคล้ายกันเนี่ย
ก็ต้องดูกันไปครับ
ค่อยว่ากันเนาะ นะครับ กลับมาได้กี่ไฟต์แล้วภาคนี้
ไฟต์ที่ 3
ไฟต์ที่ 3 แล้ว โอ้โห ตอนนี้ร่างกายให้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยทุกไฟต์
เต็มร้อยเลย ร่างกายพอได้เคลื่อนไหวสักนิดสักหน่อย คิดว่าหายอืดยัง
ครับ ได้
ดีขึ้นแล้วนะ
ดีขึ้น
โอเค อายุเท่าไหร่แล้วเรา
25
คนจังหวัดอะไรครับ
สมุทรสาครครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้วเนี่ย
62 ครึ่ง
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือ
ซ้ายหรือขวา
ขวา
เราสูงร้อย
66 ครับ
เราชกมวยรวมๆ ประมาณ
100
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องทุกคนช่วยเป็นกำลังใจและเชียร์ให้ผมนะครับ
ครับผม
ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ